นโปเลียนโบนาปาร์ตกษัตริย์วีรบุรุษแห่ง ประเทศฝรั่งเศสนะครับท่านกล่าวไว้ดังนี้ว่า วีรบุรุษไม่ใช่คนที่ไม่กลัวแต่คือคนที่ตัดสินใจลงมือทำแม้ในขณะที่กลัวที่สุด วีรบุรุษไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักรบนะครับแต่ว่าการตัดสินใจที่ถูกต้องในสมรภูมิแห่งชีวิตก็สามารถสร้างวีรบุรุษในสายพระเนตรของพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน
CGN Thai.
สวัสดีครับผมอรรถสิทธิ์ ชำนาญเอื้อศิษยาภิบาลของคริสตจักรกระแสพรพระราม 5 จังหวัดนนทบุรีขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะทำให้เราทั้งหลายทุกคนเติบโตบนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้าและมีชีวิตที่เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นทุกวันครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้มาจากพระธรรมโยชูวาบทที่ 2 ตั้งแต่ข้อที่ 8 จนถึงข้อที่ 14 ในหัวข้อที่ชื่อว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
โยชูวาบทที่2 ข้อ 8 ถึง 14
เมื่อชายทั้งสองคนยังไม่นอน หญิงนั้นก็ขึ้นไปหาพวกเขาบนดาดฟ้า กล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่า ดิฉันทราบแล้วว่า พระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่าน ความกลัวพวกท่านครอบงำเรา และบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่าน เพราะพวกเราได้ยินเรื่องที่พระยาเวห์ทรงทำให้ทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าท่าน เมื่อท่านออกจากอียิปต์ และเรื่องการที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของคนอาโมไรต์ซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน คือกษัตริย์สีโหนและโอก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ทำลายเสีย เพราะเรื่องท่านนี้แหละ พอพวกเราได้ยินข่าวนี้ เราก็ใจเสีย ไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง บัดนี้ขอท่านสาบานให้ดิฉันในพระนามพระยาเวห์ว่า ในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านแล้ว ท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วย และให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกัน และขอไว้ชีวิตบิดามารดา พี่น้องชายหญิง และทุกคนที่เป็นของวงญาตินี้ ชายนั้นจึงตอบนางว่า ชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้า ถ้าพวกเจ้าไม่เปิดเผยภารกิจนี้ของเรากับใคร เราจะมีความเมตตาและซื่อสัตย์ต่อเจ้า เมื่อพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่เรา
สถานการณ์ตอนนี้นะครับนางราหับเนี่ยได้ซ่อนผู้สอดแนมทั้งสองคนไว้ สิ่งที่นางกระทำนั้นเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงนะครับถ้าถูกจับได้เนี่ย มีความผิดถึงตายเลยทีเดียว ทำไมนางถึงตัดสินใจแบบนั้นในพระคัมภีร์ในข้อที่ 11 นะครับนางราหับบอกไว้อย่างนี้ว่า เพราะเรื่องท่านนี้แหละพอพวกเราได้ยินข่าวนี้เราก็ใจเสียไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่าง คำว่าเรื่องของท่านในที่นี้หมายถึงการที่พระเจ้าเนี่ยทรงนำคนอิสราเอลข้ามทะเลแดงการที่พวกเขามีชัยชนะเหนือหลายประเทศในฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนางราหับรู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะและการอัศจรรย์ทั้งหมดคือพระเจ้าของคนอิสราเอล อย่าลืมนะครับว่านางราหับเนี่ย นางมีอาชีพเป็นโสเภณีหน้าแท่นบูชา นางไปแท่นบูชาทุกวันครับไปบวงสรวงพระบาอัลแต่นางรู้ว่าพระที่นางบวงสรวงนั้น ไม่ใช่พระที่เที่ยงแท้ นางรู้ว่าพระเจ้าของอิสราเอลนั้นจะนำมาถึงซึ่งการปลดปล่อยนางให้ได้รับชีวิตใหม่ให้นางได้มีอิสระจากวิญญาณล่วงประเวณี ความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำของนางราหับนี้เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้คนอิสราเอลเลยแม้กระทั่งผู้เขียนฮิบรูเนี่ยได้ยกย่องนางราหับเป็นหนึ่งในวีรสตรีที่ เป็นต้นแบบสำหรับ คนอิสราเอลและผู้เชื่อในยุคปัจจุบัน ฮิบรูบทที่ 11 ข้อที่ 31 บอกว่า โดยความเชื่อ ราหับหญิงโสเภณีจึงไม่ได้พินาศไปพร้อมกับพวกที่ไม่เชื่อฟังเพราะนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดี อาจารย์ยากอบสำทับไว้ในยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 25 กล่าวไว้ดังนี้ว่า เช่นเดียวกันราหับหญิงโสเภณีก็ถูกชำระให้ชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือเมื่อนางได้ต้อนรับพวกผู้สอดแนมและส่งเขาทั้งหลายไปทางอื่นอดีต ชีวิตของนางราหับอาจไม่มีทางเลือกมาก หรือการเป็นโสเภณีอาจจะเป็นทางเลือกเดียวเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตของนางเพื่อที่จะให้ชีวิตของนางและครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตหรือ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ ชีวิตที่ผ่านมาของนางตัดสินใจเอาตัวรอดได้โดยการเป็นเพียงแค่โสเภณีหน้าแท่นบูชาพระบาล นางเป็นทาสของวิญญาณล่วงประเวณี อาจารย์ยากอบบอกว่าการตัดสินใจของนางด้วยความเชื่อนั้นเปลี่ยนชีวิตของนางจากชีวิตที่อยู่ภายใต้ความเป็นทาสบาปกลายเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า แล้วการตัดสินใจของนางนั้นไม่ได้ช่วยนางคนเดียวให้รอดแต่นางสามารถช่วยทั้งครอบครัวให้รอดได้ด้วย นางราหับมองออกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆที่ถูกการทำลายโดยอิสราเอลนั้นจะเกิดขึ้นในเมืองเยริโคภัยพิบัติจะเกิดขึ้นกับคนอามาเลกคนซีโหนคนโอกภัยพิบัติที่เกิดขึ้น จากกองทัพอิสราเอล ในประเทศ ต่อคนอาโมไลต์คนซีโหนคนโอกอย่างไรสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่เยริโคด้วยกันอย่างนั้น เธอจึงขอความรอดให้เกิดขึ้นทั้งตัวเธอและครัวเรือนของเธอด้วย พี่น้องที่รักครับ นางราหับมองออกครับ พี่น้องมองสถานการณ์ปัจจุบันในชีวิตของเราออกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม แผ่นดินไหว สงคราม และเหตุการณ์แปลกๆทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุ มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งต่างๆที่แปลกๆเกิดขึ้นเหล่านี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดมา สัญญาณเหล่านี้เป็นสัญญาณที่กำลังจะบ่งบอกถึงการใกล้เสด็จมาแล้วของพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับ ถ้าเราทั้งหลาย ยังไม่กล้าในการตัดสินใจเต็มร้อยในการติดตามพระเจ้าครอบครัวของเราผู้ที่ติดตามเราผู้ที่อยู่รอบข้างเราที่เขายังไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาจะมารู้จักกับพระเจ้าได้อย่างไร การตัดสินใจของนางราหับเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจน นางไม่ได้ตัดสินใจตามคนหมู่มากนางไม่ได้รอให้เกิดการอัศจรรย์ก่อนจึงก้าวตามพระเจ้าแต่นางเชื่อก่อนครับลงมือทำก่อน อย่างที่นางเชื่อ บำเหน็จของความเชื่อที่นางมีต่อพระเจ้านั้นจึงเป็นโอกาสแห่งความรอดที่เกิดขึ้นในครอบครัว ในโอกาสนี้ถ้านางราหับลิสต์รายชื่อของคนที่นางอยากให้ได้รับความรอดไม่ว่าจะเป็นครัวเรือน พ่อแม่ คนในครอบครัวของนาง ใครบ้างล่ะครับในชีวิตของเราที่เราอยากจะเห็นให้เขาได้รับความรอดในองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาคุณพ่อที่รักยิ่ง ขอบคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างที่ดีจากพระวจนะของพระเจ้าในความชัดเจนในความเต็มร้อยในการตัดสินใจที่เด็ดขาดในการติดตามพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างที่ดีและวีรสตรีที่พระองค์ได้ทรงเลือกสรรขอความกล้าหาญขอความชัดเจนนี้มาถึงเราทั้งหลายเพื่อพรอันประเสริฐนี้จะไม่ได้อยู่ในเฉพาะเราแต่จะส่งผลไปถึงครัวเรือนและบุคคลที่เรารักด้วยขอให้พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นำมาถึงซึ่ง ความชัดเจนและพระพรที่จะมาถึงขอบคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์อาเมน คำถามใคร่ครวญสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับ ชีวิตและการตัดสินใจของนางราหับได้หนุนใจท่าน ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆของชีวิตอย่างไร พิมพ์คำตอบของท่านลงมาในช่องคอมเมนต์ขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มายัง YouTube Facebook และเพจของ CGN THAI นะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรต่อชีวิตของท่านท่านสามารถเป็นพรได้มากยิ่งขึ้นโดยการอธิษฐานเผื่อ CGN THAI และถวายทรัพย์เข้ามาได้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ